บอสโจ เปิดตัวศิลปินน้องใหม่ เด็กธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา อย่างเป็นทางการแล้ว ศิลปินน้องใหม่ เจนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นไผผู้ใดนั้น มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงครับ ศิลปินเจนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เด็กธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เมื่อวานได้เปิดโตอย่างเป็นทางการไปแล้วครับพี่น้อง จับเซ็นสัญญาเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย สัญญาสิเป็นมาเป็นไปจั่งใดนั้นเป็นความลับครับ แต่สิ่งที่เฮาได้เห็นครับ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ นั่นก็คือเป็นเด็กน้อยธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เนื่องจากมีครับ มีทีเด็ดอยู่ในตนในโตของแต่ละบุคคล ศิลปินเจนใหม่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือน้องวันใหม่ เด็กจากคูเมืองบุรีรัมย์ แล้วก็น้อง อ้าว น้องหมิว <laughs> น้องหมิวชนทิชา จาก ถ้าจำบ่ผิดนะ โพนทอง ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด ส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคนครับพี่น้อง ถือว่าเป็นศิลปินเจนใหม่ครับ ศิลปินเจนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ฝีไม้ลายมือ ด้วยความหยังครับ มีดีอยู่ในโต น้องวันใหม่เนาะ ก็เป็นศิลปินทางด้านโปงลาง เป็นศิลปินโปงลางมาก่อน มีฝีไม้ลายมือครับ ในการฟ้อน นั่นคือทีเด็ดครับ ส่วนการร้อง การร้องก็ยังต้องฝึกฝน น้องหมิวชลธิชาก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีเสน่ห์ในการฮ้อง แต่ก็ยังต้องพัฒนาได้อีก ทุกคนครับเข้ามาต้องหยังครับ ต้องมีการพัฒนาขึ้น ส่วนสิโด่งสิเด่งสิดังน่ะ ก็ขึ้นอยู่กับโตของศิลปินเอง เฮามองเห็นหาอนาคตครับ อนาคตมันคือสิ่งบ่แน่บ่นอนเนาะ แต่ที่แน่ๆ ครับ ณ ปัจจุบันแฟนคลับ FC เป็นที่จับตามองของแฟนคลับ FC แน่นอน เพราะว่าเด็กน้อยสองคนอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ หลายคนตั้งคำถามเอาไว้ 13 ปี คือจั่งบ่ร่ำบ่เรียน คือบ่ให้เรียนจบ ม.3 ก่อนจั่งค่อยมา จั่งซั้นนะครับพี่น้อง หลายคนก็คอมเมนต์ คอมเมนต์แบบนี้ก็มีหลายคอมเมนต์ แม่นหยังคือจั่งบ่เรียนก่อนให้มันจบ ม.3 เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นที่แสดงตอนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆ นั่นล่ะครับ ด้วยสถานะครับพี่น้อง ด้วยสถานะ ความเป็นอยู่ มีลักษณะคล้ายคลึงกันสำหรับสองคนนี้ เป็นเด็กน้อยกำพร้า แต่พ่อแม่ยังเบิด เช่นเดียวกันต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตรอด เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เช่นเดียวกันกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ต้องต่อสู้ ก็ต้องดิ้นรน ขวนขวายการเรียน ตามความคิดเห็นของผมครับ เฮามีโอกาสได้ศึกษาครับ แต่การเงิน สถานะครอบครัวนี่ เมื่อมีโอกาส ต้องรีบไขว่คว้า สองคนนี่เอาหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล แนมเห็นครับ คนที่จะประสบผลสำเร็จไม่จำเป็นต้องเรียนสูง เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วค่อยเรียนยังบ่สาย เพราะอายุยังน้อย แม่นบ่ล่ะครับ อย่างหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ณ ปัจจุบันก็มีระบบการเรียนการศึกษาแนวใหม่ เพื่อสิส่งเสริมทางด้านศิลปินผู้บ่มีเวลาว่างว่าซั่นเถาะ ผู้มีเวลาน้อยในการที่สิไปศึกษาตามระบบนี่ ให้เรียนจบตามระบบได้ นั่นคือสิ่งที่เฮาได้ ยุค ณ ปัจจุบันครับ การเรียนการศึกษาจะพัฒนาขึ้นมาให้กับผู้ที่บ่มีเวลาไปเรียนเพียงพอ เด็กน้อยสองคนก็เช่นเดียวกันครับ น้องวันใหม่ น้องหมิว ก็เช่นเดียวกัน เดินตามสายของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพื่อหยังครับ เพื่อหาเงินเนาะ เพื่อหาเงิน เพื่ออยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เลี้ยงครอบครัวนี่แหละ เป็นตัวหลัก เป็นตัวสำคัญครับพี่น้อง ถือว่าเป็นศิลปินเจนใหม่ เป็นศิลปินเจนใหม่ไฟแรง สิแฮงเท่าใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ได้เข้ามาเบิ่ง ที่ได้เข้ามาแยง ช่องไทสีเกด ชาแนล เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำครับพี่น้อง หลังจากฝนตกไปเมื่อเช้า เฮาก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ก็มีเมฆหลายอยู่ ก็คงสิมาอยู่เรื่อยๆ แต่บ่แฮงปานใดครับ เบิ่งแยงสุขภาพเด้อครับเด้อ ก็ฝากติดตามเด็กน้อยสองคนนี้ต่อไปครับ อนาคตจะเป็นอย่างไร ให้กำลังใจกันไปครับ เพื่อต่อสู้ชีวิต ขอบคุณพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ได้เข้ามาเบิ่ง ที่ได้เข้ามาแยง ช่องไทสีเกด ชาแนล อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม